วันนี้จะมาอัปเดตสวนสนุก Dream World ราคาเท่าไหร่ มีเครื่องเล่นอะไรเปิดให้เล่นบ้าง เราไปดูกันเลยครับ สำหรับบัตรที่พี่ทีเท่ซื้อมานะครับก็จะเป็นบัตรรวมเครื่องเล่นราคาใบละ 500 บาทนะครับซึ่งก็จะเล่นได้เกือบทุกอย่างเลยครั้งละ1รอบนะครับแต่ว่าจะมีบางอย่างเนี่ยที่เราเล่นไม่ได้
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ดรีมเวิลด์แล้วก็มาเที่ยวกับพี่นัทสวัสดีครับ
หลังจากที่เราผ่านประตูเข้ามาก็จะเจอคุณลุงกำลังนั่งดูแผนที่ Dream World อยู่นะเพื่อนๆ เคยมาหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วลุงแกก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้ตลอดเลยสำหรับการรีวิวครั้งนี้ผมจะเริ่มเดินจากทางฝั่งขวานะเพื่อนๆ อันแรกที่เดินมาเจอเลยก็คือสวนน้ำ Water Fun อันนี้พี่ทีเท่ไม่ได้เล่นนะเพื่อนๆ แต่ว่าพี่ทีเท่เดินมาเล่นอันนี้ หนูลมกรดเสียวนิดๆ
พร้อมไหม
เครื่องเล่นอันนี้สนุกดีนะ มันจะเสียวช่วงที่เลี้ยวนะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระเช้าลอยฟ้านะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับหนูลมกดเลย
อันนี้คืออะไรฮะโฟโตเปีย
พอเดินเข้ามาอันนี้นะครับ พี่ทีเท่ก็เจอเตียงนอน แล้วก็เจอบ้านผักด้วยนะ แล้วก็ยังมีรองเท้าใหญ่มากๆ นอกจากนี้ก็ยังมีบ้านขนมด้วย เฮ้ย เราจะได้กินขนมหรือเปล่า นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในนะเพื่อนๆ ก็จะมีขนมหลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นขนมเค้ก ไอติม ผักผลไม้ เขาก็จำลองเป็นบ้านที่น่ารักมากๆ มีห้องครัว มีเตียงนอน แล้วก็อีกหลายอย่างเลยนะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ไปเจอด้ามจับประตูเป็นมะเขือยาว <laughs> คิดดีไม่ได้เลย แล้วพอเดินเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็นบ้านกลับหัว
เป็นแบบกลับหัวหมดเลยนะ บ้านยักษ์
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมเข้ามาในบ้านยักษ์แล้วนะ ที่ว่าต้องกระซิบเพราะว่ายักษ์อะนอนหลับอยู่ นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดสมบัติของยักษ์กัน แต่ว่าเปิดไม่ได้ <laughs> นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในบ้านยักษ์นะเพื่อนๆ แล้วก็มีไข่ด้วยอะไข่ทองคำแต่ว่าเอามาไม่ได้นะ มันติดมาถึงไฮไลท์ของสวนสนุกดรีมเวิลด์ก็ว่าได้จะต้องเป็นแบบอยู่ในแบบ top three อะไรแบบนี้นะสำหรับเครื่องเล่นที่ชื่อว่าเฮอริเคนเพราะว่ามันเป็นอย่างเดียวในสวนสนุก Dream World นะครับเพื่อนๆที่มีการตีลังกากลับหัว เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลย นอกจากนี้ยังมีเกมแล้วก็กิจกรรมสนุกๆ ให้ feel แบบเหมือนอยู่งานวัดนะ มีปาลูกโป่งมีโยนห่วงอะไรประมาณนี้ ถ้าทำได้ก็ได้ตุ๊กตา แต่ว่าในส่วนนี้จะต้องเสียเงินเพิ่มต่างหากนะ
โอเค ตอนนี้ก็มาถึงบ้านผีสิงกันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเข้า
บ้านผีสิงกันเลย <laughs> โอเคนะเข้ามาแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบผีอิเล็กทรอนิกส์นะให้พอสะดุ้งเบาๆ อีกหนึ่งเครื่องเล่นยอดนิยมบอกเลยว่าคือไวกิ้งไวกิ้งเนี่ยไม่ได้ตีลังกานะเพื่อนๆแต่ว่ามันเสียวมากเสียวมากจริงๆตอนเหวี่ยงนะคือเหมือนท้องจะหายไปเลยนะดูนะมันเหวี่ยงแบบตั้งฉากเลยมั้งเนี่ยแต่ไม่ได้ตีลังกานะใครที่ชอบแบบเสียวๆมันๆอันนี้เลยต้องมาเล่น อันต่อมาที่ไปเล่นก็คือรถไฟตะลุยจักรวาลมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับหนูลมกดในเวอร์ชั่นที่มืดตื้อๆไปหมดเลยแต่ว่ามันเสียวนะเพื่อนๆเพราะว่าเราไม่เห็นไงว่าข้างหน้ามันเป็นยังไงอันนี้ก็สนุกดี ต่อมาก็จะเป็นรถบัมบอกเลยว่าโคตรมันนะเพื่อนๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะหมุนซ้ายหมุนซ้ายอย่างเดียวเลยนะ <laughs> มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์เหมือนกันที่แบบเฮ้ยเห็นคนเขาแชร์กันเยอะก็คือห้องน้ำซีทรูคนที่กำลังยืนฉี่ด้านในเนี่ยจะมองเห็นด้านนอกนะแต่ว่าคนที่อยู่ด้านนอกเนี่ยมองไม่เห็นนะอันต่อมาก็คือวิหกสายฟ้าซึ่งอันเนี้ยหลายคนบอกว่ามันคือปลาหมึกอันนี้ก็จะหมุนหมุนกดขึ้นลงขึ้นลงได้นะแล้วก็ยังมีพวงมาลัยให้เราหมุนได้ด้วยอีกหนึ่งหมุนกับแรปเตอร์บอกเลยว่าอันนี้ก็มันมากเหมือนกันนึกว่าอยู่ในผับดีเจก็เปิดเพลงมันนะอันนี้
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
อันนี้คือเครื่องเล่นที่ชื่อว่าเทอร์นาโด เป็นอีกหนึ่งเครื่องเล่นที่โคตรเสี่ยวเลยนะมันมีความผสมผสานเหมือนกับเราเล่นไวกิ้งแล้วก็แรปเตอร์ที่หมุนๆได้อันนี้มันไม่ได้ตีลังกานะเพื่อนๆแต่ว่าคือมันเสี่ยวมากนะบางคนก็เห็นท้องฟ้าบางคนก็เห็นพื้นดินโอ้โหใครเคยเล่นอันนี้ละบ้างขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แกรนด์แคนยอนอันเนี้ยมันเหมือนกล่องสุ่มเลยนะสุ่มว่าจะเปียกหรือเปล่าใครที่มีเสื้อกันฝนเตรียมเสื้อกันฝนไปด้วยก็ได้นะถ้าไม่อยากเปียกแต่ว่าเขาก็มีขายนะราคา30 บาทส่วนผมเปียกหรือเปล่าเปียกไหมนะ เปียก
งับหัว
โอเคไหนๆก็เปียกแล้วเลยตัดสินใจไปเล่น Super Splash กันเลยตอนแรกกะว่าจะไม่เล่นนะเพราะว่าไม่อยากเปียกไงแต่ในเมื่อมันเปียกแล้วก็เล่นไปเลยสำหรับ Super Splash นั้น ก็ เปียก จากนั้นก็มาเล่นรถคุณปู่เหมือนจะดูเด็กๆนะแต่มันก็สนุกดีนะ และนี่คือ Sky Coaster เป็นอีกหนึ่งอันนะที่ยอดฮิตเลยนะสำหรับสวนสนุกแห่งนี้แต่ว่ามันไม่ได้ตีลังกานะเพื่อนๆมันก็โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาแต่แบบเอ้ยเสี่ยวอยู่ เพื่อนๆครับผมจะมีทริคให้เพื่อนๆไปสวนสนุกช่วงหน้าฝนวันที่ผมไปบอกเลยนะครับว่าผมเจอฝนตกเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเล่นเครื่องเล่นเนี่ยให้ได้หลายๆอย่างแล้วไปช่วงหน้าฝนเนี่ยจะทำยังไงดีนะครับถ้าเกิดว่าตอนนั้นฝนยังไม่ตกอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปเล่นเครื่องเล่นที่อยู่กลางแจ้งก่อนนะกลางแจ้งก็เช่นเฮอริเคนไวกิ้งทอร์นาโดเครื่องเล่นที่อยู่กลางแจ้งเนี่ยเขาจะต้องปิดให้บริการแล้วก็จะเปิดได้อีกครั้งหนึ่งคือตอนฝนหยุดตกซึ่งวันที่ผมไปอ่ะมันตกจนถึงปิดเลย <laughs> เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเล่นเครื่องเล่นกลางแจ้งก่อนเพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ยมันยังมาเล่นเครื่องเล่นที่อยู่ใต้หลังคาได้อยู่เพิ่มเติมข้อมูลให้อีกนิดนึงนะเพื่อนๆสำหรับเครื่องเล่นที่ปิดให้บริการหรือว่าเครื่องเล่นที่เล่นไม่ได้เนี่ยลองสอบถามเจ้าหน้าที่ดูนะครับบางทีเนี่ยเราสามารถเล่นเครื่องเล่นอีกเครื่องนึงเนี่ยแทนได้นะครับเขาก็จะฉีกตั๋วในส่วนที่ไม่ได้เปิดให้บริการใครที่มีแผนจะไปหรือว่าไปมาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ